ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เออพากันมาเห็นหิมหอมพี่น้องไหม
เพราะมันก็เป็นอันนี้
<laughs> หิวเข่ากินเข่าแล้ว ได้ยังไม่กินเจ้านี่ยาย
ซุปมะเขือได้
ซุปมะเขือบ่
เออ
เว้ยนุ่งขอโทษนะพี่น้องเด้อ
ตอนนี้เอาในเข่า
ได้ไหม
เราเห็นแล้วว่าเราหิวเข่า
หิวเข่านี่มันยังนี่
ถ้าทำเลือดสมซีนสมหมู
โอ้มีสมจีนบ่
สมซีนพอยัง
โอ้ใหญ่บ่โอ้ปิ้งทุกแล้ว
เดี๋ยว แม่
มาเด้อพี่น้องเด้อสมจีนพวกอันรูปบักหอย กินแล้วก็เก็บ เอา
จนขันจนมืด
ใส่ละสมกูมี มา น้อง
เราไม่ได้ซื้อไฟเห็ดได้
อันนั้นพอใหญ่ใหญ่มันจะใส่ยังไงเออ
วาเลนไทน์นี้ช็อปของแทนใจก็ถูกที่ Grab มา พร้อมส่งรักฟรีถึงที่แค่เลือกส่งฟรีเซเวอร์แถมมีโค้ดลดแรงสูงสุด ยี่สิบ
มาเด้อพี่น้อง
โอ้ยปลาก็แซ่บ
แม่ผมไม่เรียนเปิดเปิดเนี่ย ต้องปลาเป็นไง อืม เดี๋ยว
เรามาจอดอยู่ จอดอยู่นี่มาเดี๋ยวได้
อยากให้เขา
คือเขาแม่
บอกเนี้ย
นี่ได้ความสมแซ่บอ่ะ
ได้ลูก เมื่อขอโทษครับพี่น้อง
ไอ้ไฟรับจบคนทั่ว กักอ่างไอ้อ่างได้แล้วค่ะ
เอาลูก อืม มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อขออยากกินมือนะเด้อพี่น้องเด้อ อืม มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อขออยากกินมือนะเด้อพี่น้องเด้อบ้านข้าวเจ้า อืมอ่านี่เราไปอาบน้ำมาขนาดอาบน้ำน้ำปูเลยพี่น้อง เรามากินข้าวเหนียว อืม อืม อืมอันนี้มันใหม่คอยกิน อืม อืมติดมือ ไว้บนบ้านเองได้พี่น้องบอกว่ามันติดมือ กินข้าวเจ้าเข้าให้มันก่อน อันไม่ก่อนมาแล้ว นั่นมันเป็นข้าวเหนียวมะลิโอ้ข้าวเจ้ามะลิปั่นเลย กินง่ายลูกเคี้ยวง่ายด้วย อืม มามา มากินแล้ว มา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  กินแล้ว มาไหม เล่นมือถือไว้เลยเนาะ อืม โอ้กินน้ำอะไร กินมันมีหมักเก็ตหมักกิ๊กมันเป็นได้ครับพี่น้อง อืมแค่บอกแข็งครับ หุงเขาไว้บ่ เอาเล็กกว่าเขาอันหุงมาคืนนี่มากินเดี๋ยวหลายนี่กินได้ น้ำหอมอยู่ ไม่ได้เลี้ยงไก่เลี้ยงกาอยู่บ้านพักมันมีไก่ไว้ไก่ มันกินหมดได้ แล้วมีอะไรมาคนนอกพี่น้อง แต่ว่าเขากินมันมีอันนี้เป็นเพียงก็เป็นเร็ว อืมแบบ อันนี้จะได้ กินข้าวต้มไข่กับลูกสาว อืม เงียบ
บ่ได้บ้านคุณพี่ เอ๊ะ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 เข้าปากเลย
มันจำได้ว่าย่ายเคยเห็นไหนเนี่ย
เออว่า
ย่ายเคยเห็นแบบนี้ ทำเอาเคยเห็นไหนตั้งไว้เยอะ
แล้ว
ยอม
มันน่าจะหิวข้าวลูก
แม่งคอยบอกเราก็เป็นม้วนก่อน
เอาห่อสิบพัน
เดี๋ยวเปิดมวยพี่น้องผมจะมีตอนก่อน
อ่าลมผู้หญิงเนี่ย
เราเราบังกล้องมาได้ว่ามันเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่ โรแมนติกอีกว่ะ
อนาถาน่าสมเพชกูสมเพชมึงเด้กูสะใจดิ
กินแล้วเราเก็บขยะให้เพื่อนเลย นี่ตัวหมูได้ เอา นะนะนะ
โอ้ยเอาเอา เบิ้ง เอายกกิน
เอาไปพี่น้องเอาเนี่ย
ต้มยังเนี่ย
จังแล้วนี่ เราจะไปกินหรอก
จะไปเด้อถนนใหญ่เด้อหยุดเดี๋ยวนี้
วันวัน
เออ เออ
อยู่เลย อยู่เลย
กินกินตามเนี่ยก็อยู่ตามดินกินกลางทราย
นอนกลางดินกินกลางทราย แล้วมันก็แซ่บเลยพี่น้อง เอาคลิปนี้ลาไปก่อนนะแม่เนาะ แล้วก่อนไม่กินหนาพี่น้องสวัสดีครับ